ฟันคมมากเลยนะครับ ฟันเหมือนคนเลย เจอเบ็ดออกได้ไงเนี่ย เบ็ด เบอร์สองนะครับ อยู่ปลาชะโดครับ ตัวเบลอเลย ตีหน้าดินกินเฉยเนาะ <laughs> งง แต่คันอื่นยังไม่เข้า สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ วันนี้เราก็จะมาตกปลาครับ แต่ ตรงที่ผมเคยตกได้ปลาใหญ่ ตัวละห้าโลนะครับ มันจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่มันมีคนตกเต็มแล้วครับ เนี่ย มีอยู่สองสามเจ้า แล้วเบ็ดเขาเยอะมาก ประมาณเกือบยี่สิบคันครับ ผมก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ครับ เพื่อจะมาตก ผมมองเห็นเกาะตรงนั้น ก็ เหมาะมันจะตกปลาได้แต่ผม ไม่มีทางที่จะข้ามไปได้ครับ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย ทางเดียวที่จะไปได้ก็คือต้องใช้เรือนะครับ ผมยังไม่เคยพายเรือเลย นี่คือครั้งแรกที่ผมจะต้องพายเรือ จะจมกลางทางเปล่าไม่รู้เลยนะครับ แต่ก็ต้องลองครับ จะขอยืมเรือเขาก่อนนะครับ เพื่อจะไปที่เกาะตรงนั้นครับ มีทางเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไม่พลาดนะครับ ที่จะเอาที่ตักปลามาครับ เพราะว่ารอบที่แล้ว ผม ทำปลาหลุดไปสามตัวครับ ตัวใหญ่มาก มันเอาขึ้นไม่ได้ เพราะไม่มีที่ตักนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เอาอุปกรณ์ลงเรือ ครบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ตอนขั้นตอนที่ยากที่สุด ก็คือต้องต้องพายเรือ เพื่อจะไปเกาะตรงนั้นนะครับ ผมจะทำได้ไหมเนาะ พายยังไงเนาะทีเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเรือ รั่วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ขั้นตอนแรกต้องตักน้ำมาก่อน ตอนนี้หัวเรือผมก็เริ่มจะหันแล้วนะครับ อุ้ย มันจะเลยหรือเปล่าเนี่ย มันหันชี้ไปทางเกาะแล้ว แต่กลัวจะเลยครับ ผมต้องไปไงต่อ ต้องใช้สะพาย ต้องใช้พายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปตรงนู้นนะครับ โอเคครับ ถึงเรือจะหมุนกลับหัวกลับหาง แต่ก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำ ให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะขนของลงสักครู่ครับ โอเคครับ เอาเบ็ดลงจากเรือเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผสมเหยื่อนะครับ ถึงจะตีได้ต้องมีเหยื่อก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากครับ แดดก็ไม่แรงนะครับ อันนี้ ขั้นตอนแรกเราต้องหาตู้เย็นก่อนนะครับ ตู้เย็นธรรมชาตินะครับ นี่จะเป็นตู้เย็นธรรมชาตินะครับ สนับสนุนโดยบริษัทน้ำดื่มไบรท์คิงนะครับ ขอบคุณบริษัทน้ำดื่มไบรท์คิงครับ เราเอาน้ำมาแช่ตู้เย็นธรรมชาตินะครับ นี่ บริษัทน้ำดื่มไบรท์คิง อุดหนุนกันได้นะครับ สั่งได้นะครับ มีเพจด้วย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไปให้นะครับ ผสมเหยื่อนะครับ หลังจากใส่น้ำแล้วนะครับ ก็ทำการนวดให้เข้ากันนะครับ ผสมเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ ก็จะเหนียวนะครับผม เหนียวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถตกได้แล้วครับ ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกก็ลอกหมาป่านะครับ เล่นซะผมเปียกเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ปลาธรรมดาครับ มันเป็นปลาชะโดตัวใหญ่มาก อุ้ย น่ากลัวด้วยครับ ผมไม่เคยได้ปลาแบบนี้นะ เพราะผมไม่ได้ตกเหยื่อปลอม ผมตีหน้าดินครับ มันมากินได้ไงเนี่ยฮะ ผมก็เลยงง แล้วก็เบ็ดเบอร์สองเหมือนเดิมนะครับ ดูดวงเบ็ดเบอร์สองครับ แต่มันเอาปลาชะโดอยู่นะครับ ขอบคุณพระเจ้า อันนี้คือผมอธิษฐานขอกับพระเจ้านะครับ แต่ได้ปลาชะโดตัวใหญ่มากเลย โอ้ น่าจะสามโลหรือเปล่าตัวเดียว ดูดิหัวใหญ่กว่ากำปั้นผมอีก ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะครับ อีกสักพักก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ สวัสดีตอนมืดๆนะครับ กว่าจะข้ามฝั่งมาได้ มืดเลย เก็บอุปกรณ์แล้วครับ เตรียมกลับบ้านครับ มืดตื้อๆเลย <laughs> พายเรือไม่เป็น